โอ้ย่างได้เลยเนาะ
โดย
อืมโดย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 
มันคือแล้วมันคือคนแล้วเนาะแต่บางมาโอ้ยเฮาจนญาติเมีย
อ๋อ
ญาติ
คือคนเหรอบัดนี้เนาะ
<laughs> โดย
ตะกี้บ่คือคนบ่
บ่คือเลย
<laughs>
จอยก็จอยนี่จอยแบบ คอยขึ้นเนาะ
ใครขึ้นเนาะอ่า
โดย มามาโอ้ยดีใจครับตอนนี้ดี
ดีใจบ่ ดีใจแฮงเนาะ
โดยโดย
อ่าโดยโดยโดย กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวบุญสาละวันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนค่ำๆแลงๆค่อยค่ำลงแล้วแล้วตอนนี้พี่น้อง มาพบบ่าวบุญก็นี่ก็อยู่ หน้าโรงหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ โรงพยาบาลเนาะ โดย มาหาแพทย์หาหมอคือเก่ามื้อนี้เนาะเพื่อมาเยี่ยมยามอัปเดต ทางอาการของน้องงามพี่น้องเอ้ย อ่าโดยโดยโดย ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามากะค่ำๆหน่อยเด้อบัดนี้ไปหลายหม่องหลายบ่อนมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่ามามื้อนี้ก็สี่คนเนาะ ทั้งไอ้บ่าวจัน หรือว่าลุงจันเนาะของบ่าวบุญเองแล้วก็ลุงเฮิมเลยแล้วก็บ่าวบุญบ้านป่าเนาะมานำกันมื้อนี้สี่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเต็มคันรถเลยเนาะทางรถบ่าวจันเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าไปกันหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ มามื้อนี้ก็บุญก็ซื้อ อ่าหมากไม้หมากตอกเนาะคือแก้วมังกรพี่น้องเอ้ย อ่าทางคนว่าหลายผู้หลายคนว่าคนที่เป็นอ่า โรคเอ่อเลือดจางโลหิตจางเนาะพี่น้องเอ้ยก็ ต้องหาหมากไม้หมากตอกมาบำรุง เพื่อ อ่า บำรุงทางร่างกายเนาะบำรุงเลือด อ่าให้เพิ่นอ่าเข้มแข็งหรือว่าให้ ผลิตเลือดบำรุงเลือดนะพี่น้องเอ้ยเนาะทางของเพิ่นเองก็ ก็เลยซื้อหมากไม้มาให้เพิ่นมื้อนี้ โดยบ่ได้เพิ่น มีพลังให้เพิ่นหายเซาไวๆพี่น้องจะได้กลับบ้านกลับช่อง เมื่อหาลูกหาเต้าเมื่อหาสู่ครอบครัวของเพิ่นพู้นแหละเนาะเพิ่นก็คิดฮอดลูกแรงเพิ่นก็ว่า เมื่อวานนี่ก็โอ้ยเนาะ ลูกเพิ่นก็ดังเจ็ดเดือนพี่น้องเอ้ย อ่ายังบ่ฮอดปีซ้ำเนาะ อ่าก็ได้มารักษาตัวอยู่ที่ทาง อ่าโรงแพทย์โรงหมอโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยอยู่แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็ทั้งไอ้บ่าวจันเพิ่นก็ก็เรียกว่าสิติดต่อเรื่องเลือดเพิ่มเติมให้เพิ่นอีกเพิ่นว่าเนาะแล้วก็ทางบ่าวเตียงทองมันก็ว่าทั้งไอ้ให้ถามแพทย์ถามหมอแหน่ว่าซั่นให้กวดเบิ่งเอโกเนาะหรือว่าเอ็กซเรย์ทั้งภายในเอ็กซเรย์ปอดเบิ่งก่อนว่าซั่นเนาะย้านว่าเป็นอ่าโรคหยังตืมเนาะอ่าย้านเป็นโรคมะลอกมะเร็งอิหยังหรือว่าเป็นอ่าโรคอ่าอิหยังก็เนาะพี่น้องลืมแล้วบุญก็ลืมแล้วเนาะอ่าวัณโรคเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยย้านเป็นเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นโรคที่ว่าแพร่ติดก็ได้ง่ายพี่น้องเอ้ยก็ต้องมาระวังมื้อนี้ก็มาทีมงานก็พร้อมซื้อแมสเนาะผ้าอัดปากพี่น้องเอ้ยพร้อมขึ้นไปหาน้องเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นโดยอ่ะไปเยี่ยมยามถามไถ่น้องเพิ่นเลยพี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดแน่ตอนนี้ก็ได้อัปเดตเบิ่งอาการเพิ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันอยู่ห้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องเอ้ยมาเข้ามาฮอดมาถึงทางน้องงามเนาะโอ้ยน้องทิงสบายดีสบายดีน้องหล่าทั้งสองสบายดีน้องหล่าทั้งสามอ่าพี่นั่งเบิ่งโทรทัศน์อ่าโดยโดยโดยใช่อยู่บ้านมีบ่เนี่ย
บ่มี
บ่มี
โดย
อ้าวซะแสดงว่าบ่เคยเบิ่งเลยล่ะซะเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยอันนี้เบิ่งหยังจากว่างๆยามคืนมาเนี่ย
เบิ่งอันนี้
ยังอยู่บ้านน่ะเบิ่งหยัง
บ่ได้เบิ่งหยัง
บ่ได้เบิ่งหยัง
โดย
เบิ่งควายเบิ่งงัว
โดย
เบิ่งไปเบิ่งปลาหน่อไม้
โดย
โอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะเข้าใจอยู่บ่คนเว้านี่เข้าใจอยู่บ่อยู่ในโทรทัศน์เข้าใจอยู่บ่
บ่
บ่เข้าใจ
โดย
<laughs> มีแต่เบิ่งซื่อๆบ่
โดย
อ๋อคักแม่น้องทันนี่เนาะอ่าเบิ่งแต่ภาพมันซื่อๆเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นเว้าความไทยได้ภาษาไทยได้น่ะเบิ่งซื่อๆบ่ฮู้เนาะน้องทันเนาะ
โดย
อ่าเนาะๆอ่าโอ้ตัดภาพมาทางนี้อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นจั่งใดน้องงาม
สบายดี
สบายดีเด้อ
โดย
โอ้ยสบายดีมันต้องสู้ๆกว่าเก่าเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
อืมน่ะเสียงมีกว่าเก่าแหละพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยเป็นจั่งใดอาการทางแพทย์ทางหมอเพิ่นว่ายังเพิ่มเติมอยู่บ่
บ่แล้ว
ฮะ
ลาวว่าบ่
เราว่าได้ก็
อืมบ่เขาว่า
อาการมันดีแล้ว
เขาว่าดีแล้วเขาว่าขึ้นเซาแปดเปอร์เซ็นต์นี่ก็เขาว่าคันอยากเมื่อละเมื่อโลดเขาว่าแนวนั้น
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราถามว่าใช้เติมอีกได้บ่จักเขายังไปถามผู้แพทย์ผู้นั้น
อื
แล้วปรึกษา
ม
พวกเด้
เพิ่นบอกว่าเลือดตอนนี้มีจักเปอร์เซ็นต์เลย
มียี่สิบแปด
สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะโอ้
โดยอันไปคนเฮาผู้ก็มีมียี่สิบแปดเนาะเพิ่น
แม่น
แต่ว่า ท่านหมอเพิ่นว่า
อ่าโดยโดยโดย
ก็หลายคนมีของอันก็ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสำนั้น
อืมโดยโดยมีแต่ว่าทั้งทานหมอเพิ่นว่าสิว่าจังซี่เนาะแต่ว่า
โดย
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่เฮาสามารถบำรุงเองได้
โดย
เนาะ
โดย
อ่าโอเคซะทั้งนี้บาบุญก็ซื้อแนวบำรุงมาให้เอ้าเป็นเคยกินอยู่บ่นี่
โดย
เคยกินบ่อยู่บ้านมีบ่
มี
อ่าเขาเอิ้นหมากหยัง
อ่าเอิ้นอยู่
เอ้ย
นัด
มักนัด <laughs> บ่แม่นหน่วยหมากนัด
จะเอิ้น
แก้วมังกร
โดย
หมากแก้วมังกรเด้อ
เอิ้นภาษาเฮานะ
อ่าอ่าอยู่ในปอกให้อ่าเมียกินเด้อคือน้องงามเพิ่นปอกปอกให้มันกินน่ะ
โดย
เอามีดปอกปอกตัดตัดกินข้างในมันต้องบ่แม่นกินเปลือกมันได้ <laughs> โอ้ยเนาะก็เลยมื้อนี้ว่าวุ้นก็ อ่าเบิ่งใน YouTube พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งอ่า อ่าตัวใดมันแบบว่าคนที่อ่าโลหิตจางเลือดจางขาดเลือดเนาะกินหมากไม้ตัวใดแบบว่าให้มัน ฟื้นฟูร่างกายเฮาไว้ผลิตเลือดหยังประมาณนี้นะบำรุงเลือดง่ายๆซะ
โดยโดย
อ่าทางมาบุญเองก็ซื้ออันนี้มาให้แก้วมังกร
โดย
แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างแหละสิ่งที่มีประโยชน์มีหมากไม้หลายอย่างอยู่แต่ว่าบุญก็ซื้อแต่แก้วมังกรมา
โดย
ซื้อหลายบุญก็บ่มีเงิน <laughs> มีแต่มามื้อนี้พอมาแก้วมังกรแล้วก็มาให้กำลังใจน้องงามแล้วก็ครอบครัวของเจ้าเด้อเพื่อให้เซาไวๆ เมื่อหาลูกหาเต้าไวๆ อ่าเมื่อนี่ป้าโธ่ กอดลูกแล้วเนาะ โทรเมื่ออยู่บ่มื้อนี้โทรเมื่อแล้วบ่
เอามา
โทรเมื่อแล้ว
โดย
ครับ
เขาบ่ฮับบ่เออโดยโดยโดย
เข้าไป
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีแต่ว่า ถ้าว่าร่างกายปกติแข็งแรงแหละ ทางด้านจิตใจเด้บัดนี้ ในใจนี่ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เนาะมีแต่ว่าพยายามบ่ให้มันโศกมันเศร้าเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าถ้าว่า มันสำคัญอยู่ในใจเฮานี่ถ้าว่าใจเฮายังบ่ม่วนน่ะมันมันสิเฮ็ดให้ร่างกายเฮานี่บ่สิแข็งบ่แข็งแรง
โดยโดย
เนาะมีแต่ว่าเฮ็ดใจให้ม่วนแล้วก็ให้เจ้าเฮ็ดใจแบบสบายๆเนาะ
โดย
เพื่อ ร่างกายเฮาสิฟื้นฟูไว
โดย
ที่หนึ่งคือความในใจเฮาให้มันสบายๆเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ ทั้งบ้านทั้งช่องทั้งลูกกับทั้งพ่อตู้เพิ่นเบิ่งให้อยู่บ่ทั้งพ่อเบิ่งให้อยู่เนาะ
โดยโดย
อ่าก็บ่ต้องเป็นห่วงหยังหลายเด้อน้องงามเด้อ
โดย
จากก็มันมันสำคัญเรื่องในใจเนาะ ถ้าใจเฮาแข็งแรงแข็งแรง อ่า ร่างกายเฮาก็สิฟื้นฟูเติบโตแล้วก็ แข็งแรงมาคือเก่า อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอให้เพิ่นเซาไวๆแล้วก็ให้ท่านหมอเพิ่น สำคัญอยู่ในร่างกายของของน้องงามนั่นน่ะสุดพี่น้องเอ้ย อ่ามันขึ้นอยู่ในร่างกายของเพิ่น ท่านหมอเพิ่นก็ตอนนี้ก็ ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะทางไอ้เพิ่นให้กลับบ้านได้แล้วเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย โดยโดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย อืมๆๆมีไผแน่มาเยี่ยมมื้อนี้ มีแล้วบ่
โดย
อ่าโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ย
จากเฮาบ่รู้ชื่อหาสองคนโดยโดย
บ่ฮู้ชื่อเนาะ ไผแน่สองคนน่ะ ผู้หญิงบ่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โดย โดย
เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกชื่อบ่ซะ
บ่
บอกบ่ได้บอก
โดยโดย
อ้าวซั่นเนาะผู้เพิ่นเอาเงินมาให้เจ้าหาบ่
โดย
ชื่อว่าผู้ผู้ชายน่ะบ่าวทองมี
โดยโดยโดย
ผู้หญิงล่ะสาวบุญบ้านนาเด้อ
โดยโดย
สาวบุญบ้านนา
โดยโดย
อ่าเพิ่นบ่ได้บอกชื่อซ้ำสาวบุญน่ะก็เนาะอ่าแจ้งชื่อแจ้งเสียงเพิ่นแหน่ เนาะพอได้น้องๆเพิ่นฮู้ชื่อนำ ข้อยเด้ฮู้บ่
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะ
โดย
อ่าบอกน้องงามไปวันวันบ่จื้อแล้วบ่จักลืมแล้วลืมกันแล้วเนาะ อ่าเนาะบ่เป็นหยังลืมชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดยโดย
บ่าวบุญกับบ่าวบุญบ่าวบุญคือกัน
โดยโดย
บ่าวบุญสาละวัน
โดย
มาเยี่ยมเจ้าเมื่อกี้ก็บ่าวบุญคือกัน
โดยโดยโดย
บ่าวบุญบ้านป่า
โดย
<laughs> เด้อเนาะ
โดย
แล้วก็ทีมงานก็มีหลายคนอยู่เนาะทั้งลุงเฮิมอ่าบ่าวเตียงทอง เนาะ อืมพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ทั้งไอ้บ่าวเตียงมันก็บอกทีมงานอยู่ว่าถ้าไผเข้าไปก่อนให้ปรึกษาทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นว่า อยากให้ เอ็กซเรย์
โดยโดยโดย
ปอด เนาะ
โดยเขาให้กดแล้วเขาวางยาให้
เพิ่นกวดแล้วยังเอ็กซเรย์นี่เพิ่นทันได้ไปกวดบ่แบบว่ากวดข้างในนี่
บ่
เอ็กโกเบิ่งหั่นน่ะยังบ่ยังเนาะ
โดย
อืม
กดลองเบิ่งยา
แต่ว่าเป็นไปได้ทั้งเพิ่นว่าอยากให้กวดข้างในแน่
เฮาถามแล้วท่านหมอมื้อเช้านี้ว่า
เพื่อ
กด นางงามนี่เป็นไอนะเขาว่าเออ จักซื้อให้ยาอีก
อืมให้ยามาเติมอีก
โดยยาไอนี่แหละเขาซื้อให้
อืม โดยๆๆอ่า พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เริ่ม แข็งแรงแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
แต่ว่าก็ยังอยากเมื่อยๆอยู่บ่เมื่อยอยู่บ่
มีแนวนึง
เมื่อยหน่อยหนึ่งเนาะข้าวเจ้าได้กินหลายอยู่บ่ข้าว
เออ หลาย
กว่าเฮาอีก
โอ้ยดีๆๆซะพี่น้องเอ้ย
เฮา อิ่มแล้วยังเข้ายังดีอีก
กลัวกลัวผัวอีกว่าซั่น โดโดโดดีๆๆๆได้หยังกินมื้อนี้ฮะ
ปลา
ปลา
โดย
อ่าโหพี่น้องเอ้ย มีปลากินเพิ่นว่าปิ้งปลาเนาะ
โดย
อ่าโดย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  แล้วก็กินนมเนาะ แล้วก็พยายามหมากไม้หมากไม้มีหยังกินแหน่หมากไม้หมากเกี้ยงบ่
เออ โดยกิน
อืม
มีข้าว
โดย
ยำ
อ่ะมีแต่ตัวนี้ก็
โดย
ปอกบ่ต้องแช่เย็นเด้อ
โดยโดยโดย
อย่ามันพิษเพิ่นเนาะอย่ามันอากาศมันเย็นโพดมันแพ้ของ เพราะเรายังบ่แข็งแรงเนาะกินปอกกินน่ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็เจ้าเคยกินอยู่ติ
เคย
อ่าโอเคเคยแล้วบ่ห่วงกันเนาะ ก็ให้ทางป้อนน้องงำเพิ่นให้เฮ็ดให้เมียกินเด้อเพื่อมันบำรุงร่างกายบำรุงเลือดนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ยเนาะ มาวันนี้ก็มาเยี่ยมตอนค่ำๆคือเก่า รอติดตามอาการคือเก่าเนาะ
โดย
อืม กลางคืนนี่นอนจักโมง นอนไวอยู่บ่
เก้าโมงเขานอนเมื่อวานเลย
เก้าโมงก็นอนเด้อบ่ต้องนอนดึกเด้อ
เออไปเบิ่งเข้มคอพุ่น
เห็นบ่ ถ้าว่า อ่า ไปเบิ่งแคมป์ของ
โดย
ไปบ่มื้อนี้ก็ได้
นี่ไปเมื่อวานนี้แล้วมัน
เออ เมื่อวานนี่เนาะ
เลย
บ่ต้องไปดูใดจักหน่อยเป็นลมเป็นแล้งมานี่โอ้ย แพทย์หมอก็สิว่าสิร้ายแหล้วไปเฮ็ดหยังก็ว่าแล้วหั้นเนาะยังบ่แข็งแรงหั้นนะ
เออเบิก
อ่าก็ไปเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะ
เลย เลยเลย
ถ้าไปก็เจ้าก็ไปเป็นหมู่เด้อบ่ให้ปะกันเดะอ่า
เลย
คืนนั้นน้องทันก็สิเบิ่งโทรทัศน์ดึกเด้อยามเก้าโมงก็ปิดนอน <laughs> เพราะว่าย้านหยังย้านรบกวนเอื้อยเพิ่นนั่นแหละพอได้พักผ่อนให้มันพักผ่อนหลายๆเด้อ
เลยเลย เลย
อืมพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี หลายผู้หลายคนก็เป็นห่วงหลาย
เลย
ทางอาการน้องงามเพิ่นก็อีตนเบิดในครอบครัวนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ลูกก็ยังทั้งก็เจ็ดเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
ลูกชายลูกผู้หญิงลูกเจ้า
ซ้าย
ลูกชายซ้ำ
โดยโดย
หาก็ได้ลูกผู้เดียวนี่เนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหาก็เจ็ดเดือนผู้ชายลูกชายก็รอท่าอยู่
โดย
แม่กับพ่อก็สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะอืมพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย
โดย โดย เอาดีใจเลยซอยเอา
ดีใจบ่
โดย
อ่าอยากขอบบุญขอบคุณเพิ่นอยู่บ่
โดย
อ่าเพิ่นทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะถ้าว่าบ่มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะบ่มีทีมงานหลายคนมาเข้ามาหาซุมเจ้าก็
โดยโดย โอ้ย
โอ้เนาะ
หนักแล้ว
หนักแล้วเนาะ
โดยจากเป็นเกิดคนจัก
อืม อ่าจักสิเป็นแนวใดเนาะ
โดยครับ
ก็ดีทางทีมงานสายบุญเราก็เข้ามาแวะมาหามาช่วยเหลือ
โดย โดยโดย
แล้วก็ทั้งต้องที่สำคัญก็ต้องขอบคุณขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
โดย โดยโดย
ที่เพิ่นแนมเห็น
โดย
อ่าทั้งน้องงามทั้งครอบครัวเจ้า
โดย
เพิ่นเห็นเพิ่นก็อีตนสงสารหั้นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าก็ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นได้เด้อทางช่องบ่าวบุญเด้อ
โดยโดยโดย
เจ้าสิขอบคุณขอบคุณเพิ่นบ่อ่าขอบคุณขอบคุณเพิ่นไว้
เอาไม่ได้ซื้อเลยบ่ถ้าลืมเลยซื้อ
เพิ่นแนมเบิ่งอยู่เด้อ บ่าวบุญสาละวันแล้วก็ให้เจ้าบอกโลดว่าทั้งผู้อ่าผู้ใหญ่ใจดีที่มาชดช่วยทางครอบครัวเราก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละเนาะ
โดย โดย เออ
โดยขอบคุณโลด
เดี๋ยวลืม
โดย
อ่ะขอบคุณบาวุธ
ขอบคุณอ่าสายบุญ
ขอบคุณ
อ่าทีมงานสายบุญทุกคน
สายบุญ ทีมงานสายดีใจแล้วลืม
สายบุญสายบุญทุกคน
สายบุญทุกคน
โดยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
เลย ผู้ใหญ่ใจดี
โดยที่เขามาชดช่วยในครอบครัวของลูก
ที่เข้ามาสดช่วยที่
ครอบครัวของลูก
ครอบครัวของลูก
โดยขอให้อยู่ดีมีแรง
ก็ให้อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยสาธุเนาะ
สาธุ
น้องก็ไปเข้าห้องน้ำบ่
มี
อืม
โดยมันเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ย่างได้เลยเนาะ
เลย
อืมโดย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 
คือมันคือแล้วมันคือคนแล้วเนาะแต่บางมาโอ้ยเฮาจนญาติเมีย
อ๋อ
ญาติ
คือคนล่ะบัดนี้เนาะ
โดย
ตะกี้บ่คือคนบ่
บ่คือเลย
<laughs>
จอยก็จอยนี่จอยแบบ คอยขึ้นเนาะ
ไข้ขึ้นเนาะอ่าพี่น้องดีใจบ่
โดย ตอนนั้นโอ้ยดีใจครับตอนนี้ดี
ดีใจแฮงเนาะ
โดยโดย
อ่าโดยโดยโดยทางบ่าวบุญก็ดีใจนะ
โดยเฮาดีใจโดย
นำเด้อ ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นนะนี่ก็เพิ่นก็ดีใจ
โดย โดย โดยโดย
เพราะว่าหยังอ่าเห็นทางที่เพิ่นชดช่วยแล้วถ้าเพิ่นเข้มแข็ง
โดยโดย
ขึ้นมาก็ดีใจ
อ่า
ทีมงานก็ดีใจ
โดย
อยากให้แข็งแรงปกติคือเก่า
โดยโดยโดย
อืมพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย
โอ้ยเฮาก็ทุกข์
ทุกข์เนาะ
โดย
ปกติอยู่บ้านเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เฮ็ดงานจีนนี่แหละเฮา ตอนเมียเฮา เป็นไข้แต่วิดเจ็บหัวเฮ็ดแต่โทรเฮาไปบ้านเซโปนนี่เฮาเฮ็ดงานจีน เขายังบ้านยังเขาอยู่
เฮ็ดของงานจีน
โดย
เฮ็ดเวียกนำคนจีนนี่บ่
โดยหาซื้อยาจีนนี่เห็น วันละเจ็ดสิบ
มื้อละเจ็ดสิบ
โดย
เจ็ดสิบพันกีบ
โดย
อ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่า
เขาโทรว่าเมียเจ้า เจ็บหัวเด้อเฮาก็เมื่อโดย
มื้อละร้อยมื้อละร้อยกว่าบาทอืม
เมีย
เฮ็ดเวียกอยู่งานจีนแล้วก็
โดย
ได้ได้ข่าวว่าเมียเมื่อย
โดย
เป็นไข้แล้วก็
โดยเมื่อโดย
ออกมาเบิ่งเมีย อืม เดี๋ยวนี้ถ้าว่าเมียปกติแล้วสิกลับไปเฮ็ดเวียกคือเก่าบ่
โดยกันมีแข็งแรงกัน
แต่เมียแข็งแรงก็ไปคือเก่าเนาะ
โดย โดย
อ่าก็มีแต่ตอน
คันบ่ไปจักเอากินแนวใด
ก็บ่มีเงินเนาะ
โดย เงินอยู่ยังบ่มีนี่
ถ้าว่าบ่เฮ็ดก็บ่มีเงิน
นี่ขอบคุณบ่าวบ่าวเกียงแล้วซอยเฮาเฮือนก็เฮ็ดให้
ขอบคุณบ่เตียงหลายๆเนาะที่ชดช่วยเข้ามา
โดยโดย โดย
อ่า
เวลาเลย ตอนเฮาอยู่เฮือนเฮา ย้านฝนตกอีกลมนี่โอ้ยตายแล้ว
อืม
ไผบัดเอา
โดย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 
เจ้าเดือและสอง
ไปแต่ไผบัด ภาษีแค่จะมีเงินใส่บ่มีเงินจักใส่
บ่มีเงินเนาะ
โดย
อืม หาเรื่องเพิ่นก็
เฮ็ดมัน มันต้นก็ได้ได้ ติดหนี้ยืมเงินเขา
เฮ็ดมันต้นนะ
ติดหนี้โดย ไปซื้อซาซีเขาทวงตลอด
ติดหนี้บ่ตอนนี้น่ะ
โดย ติดหนี้ค่าดอง
ติดหนี้เท่าใดเดี๋ยวนี้น่ะ
นี่หมดแล้วจ่าย
อ๋อจ่ายเบิดแล้ว
โดย
อ๋อยืมเงินมาเฮ็ดมันสวนมันนี่บ่
ครับ บ่ยืมค่าดองนี่นะเฮ็ด <laughs> ค่าดองเมียโดย
อ๋อค่าดอง ยืมเงินค่าดองมาแต่งมาแต่งน้องงามนี่บ่มาแต่งเมียนี่
โดยโดยโดย โดย
เออพี่น้องเอ้ย ค่าดองก็ยืมมาแล้วจ่ายเบิดแล้วเนาะ
โดยตาย
เท่าไรค่าดองน้องงาม
หลายเติบแล้วเจ็ดล้านโดย
หลายเติบ เจ็ดล้าน
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอางัวหมดสองโตวขาย
อ่าโดยโดยโดยค่าดองเจ็ดล้านกีบพี่น้องเอ้ย อ่าใช้หนี้เบิดแล้ว
โดย
อ่าโดยฮะ
ยัง
ก็
อัน
บัญชี
อืม
ล้านสี่ก็เอื้อยผู้นี้อีกล้านสี่ก็
ตอนนี้มีหนี้มีสินอยู่บ่ในครอบครัวกะ
นะ
ยังมีหนี้มีสินมีหนี้อยู่บ่ในครอบครัวของเจ้า
มีอยู่
อืมหนี้นั้นยืมมีใครยืมเงินไผมาอยู่บ่
มี
มียืมเงินเขามาอยู่บ่มีอยู่เนาะ
เออ
อ่า
เพื่อนยืมเงินเอื้อยค่อยห้าแสน
เฮ็ดเฮือนเจ้าน่ะยื
แต่ตวิทย์เรื่องสร้าง
อ๋อเฮือนหอเจ้าน่ะบ่
โดย
แต่งงานกันนบิดอะยืมเงินเอื้อยมาเฮ็ดเฮือนหอ
โดย
ห้าแสนกีบ
โดย
จ่ายเพิ่นเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้จ่ายอยู่
ยังแต่เอื้อย
อืม
น้องเลี้ยงลูก
โดยโดยโดย
ข้ามเลี้ยงลูก เขาอยากได้เงินมา เอาเมื่อแล้ว
อืมเป็นยังไง เบิดในครอบครัวมีแต่เป็นหนี้ห้าแสนกีบเท่านั้นเนาะ
โดย
ก็ยังบ่หลายเนาะ อืมแต่สำหรับเพิ่นก็หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เออเห็นเหตุงานไว้ได้
เออแต่สำหรับทางครอบครัวน้องงามกับน้องทิ้งนี่ห้าแสนกีบนี่เป็นหนี้ถือว่าหลายเนาะเพราะว่าหาเงินมามื้อละ มื้อละเจ็ดสิบพันกีบ
โดย
ก็ ร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยกลับมาก็ซื้ออยู่ซื้อกินอีกว่ะ
โดย
ซื้อข้าวซื้อน้ำอีกเนาะ อืมโดยโดยโดย เอาจังไดก็มีแต่สู้ๆเด้อ
โดยโดย
อ่ะจับมือนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดีใจนะที่ทั้งนี้เพิ่นก็แข็งแรงขึ้นมาแหละ
เราก็ดีใจ
แล้วก็แล้วก็ดีใจนำที่ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นหลังสดสวยสมเจ้าเด้อมีสมอ้ายก็มีแต่ว่า มาให้กำลังใจเจ้าแหละเนาะ
โดยโดย
อ่า มีแต่ให้น้องงามก็สู้ๆบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ
โดย
เพื่อลูกเพื่อเพื่อลูกที่รอเจ้าอยู่เด้อ
โดย
ให้สู้ๆเนาะ
โดย
อ่า
ใจหลาย
โดยขอบใจหลายโดย <laughs> มาโอเคสาวน้องบอกก็สิได้ อ่าเดินทางไปต่อบัดนี้เพราะว่ายังมีเวียกมีงานหลายหม่องหลายบอนไปอยู่ อ่าบ่แม่นที่ว่า คือทีมงานเฮาก็เป็นสายบุญเนาะครับ ไปหลายบ่องหลายบอนเด้อ
โดยโดย
อืมหลายบอนซอยไว้ง่ายซะเนาะ
โดย
อ่า มาก็มาเอ็นเวียนมาให้กำลังใจเจ้าคือเก่าแหละมีแต่พยายามบำรุงเด้อบำรุงให้ หมักไม้หมักตอก หน่อไม้ห้ามเผากินเด็ดขาดหน่อไม้น่ะอย่าโกดเอาเด้อเห็นบ่ <laughs> จะเผากินเพราะว่ากินหน่อไม้มันสิพิษ ย่านจังหน่อยมาของหมออีกหมออีก มีแต่คลำเอา โดยในได้คลำเพิ่นหมอกินน่ะอย่ากิน
โดยโดย
เพราะว่าเป็นมาแล้วมันยากต้องให้ผมมีเงินมีคำเด้อ
โดยโดย
อ่ะโอเคจะลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อเด้อสบายดีขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะเศร้าไว้หายไว้เด้อเนาะ
โดยโดย
โดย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 อ่ะไปก่อนพี่น้องเอ้ยบานนี้กะอ่าไปก่อนน้องอาทัน โอ้ยเว้า ออกว่าบ่ได้ฮู้เรื่องหายิ้มน้ำเนาะเบิ่งน้ำหัวไปน้ำบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์หรือว่าทีวีเนาะอ่าๆๆอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยบ่บุญก็สิได้ขอลาไปก่อนบัดนี้เนาะอ่ามื้อนี้ก็มาแวะเวียนให้กำลังใจน้องๆเพิ่นคือเก่ามาเอาซื้อหมากไม้หมากตอกมาให้เพิ่นบำรุงของน้องงามมาเลยเนาะอ่าให้เพิ่นเซาไวๆให้เพิ่นแข็งแรงฟ้าวเมื่อเมื่อกินน้ำแดงหรือว่าผสมน้ำแดงกินเนาะอ่าเพื่อบำรุงเลือดเพื่อเติมอ่าให้มีน้ำมีนวลพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ไข้กว่าเก่าอยู่แต่ว่าก็ยังยืนย่างด้นก็บ่ได้ยังเมื่อยอยู่อ่าๆๆโดยโอเคพี่น้องเอ้ยบ่บุญขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนอ่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายสำหรับการติดตามเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ให้กำลังใจบ่บุญตลอดมาและให้กำลังใจทั้งครอบครัวน้องงำให้เพิ่นหายไวเซาไวเฝ้าเมื่อหาลูกหาเต้าเนาะทั้งลูกกับเพิ่นก็ท่าอยู่ให้แง่แง่ท่าล่ะบ่จักปานนี้ก็อ่าเนาะลองหาแม่อยู่เด้อสู้ๆจั่งใดก็อ่าเฮ็ดให้ใจสบายสบายร่างกายเราสิดีขึ้นเองสำคัญอยู่ในใจนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยอ่ะโอเคไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนไปก่อนเด้อ